โอเคผม ได้เดินมาจากตรงที่ถ่ายตรงนู้นแล้วเนี่ย แล้วผมก็ขึ้นมาตรงนี้ แบบนี้ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ให้ดูวิวดีกว่า ให้ดูวิวดีกว่า นี่คือบรรยากาศ นี่คือบริเวณ ด้านหน้านะครับผม วิวประมาณนี้ เราก็จะได้วิวที่เป็น360องศา แบบนี้ สวยๆ ชิวๆ แบบนี้ ถามว่าผมอยู่ตรงไหน นี่เลยครับ นี่ใครสนใจก็มากันเพชรบูรณ์ แต่อาจจะยังไม่ถึงตัวอำเภอเมืองนะครับอยู่ชั้นชาน ข้างนอก เนี่ย ฟลิป ดูวิวกันดีกว่า เรามาดูวิวกันดีกว่า นี่ วิวสูง มาดูภูเขากัน จากตรงนี้นะครับ จากตรง รูป พระผาซ่อนแก้วตรงนี้ก็มา ก็จะเป็นเขาที่สวยอยู่แจ่ม เอามาฝากกันแบบ 4K ใครสนใจก็มาเที่ยวกัน สวยมาก นี่ ลมพัดแต่ไม่ได้เย็นเท่าไหร่นะเพื่อนๆวันนี้ค่อนข้างร้อนนิดๆ ประมาณนี้สำหรับ ตรงวัดผาซ่อนแก้วเอามาฝากกันขอบคุณทุกคนที่รับชมนะไปก่อนเลยนะครับ